สวัสดีบ้านเราสุขใดเล่าจะเท่าอยู่บ้านปรับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับช่วงนี้คือช่วงสวัสดีบ้านเราสุขใดเล่าจะเท่าอยู่บ้านภายใต้แนวคิดรณรงค์กับสู่วิถีชีวิตวัฒนธรรมแบบพอเพียงครับผมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับรายการคุณพระช่วยก็เพื่อเป็นภาพสะท้อนนะฮะการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนตามสถานการณ์หรือเราเรียกว่านิวนอมอลนั่นเอง เป็นการสร้างพลังงานที่ดีจุดประกายเห็นถึงความมีน้ำใจการรู้จักแบ่งปันกันนะครับแล้วก็สามารถทํางานได้ทุกที่ที่บ้านก็ทําได้ทั้งยังเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันในอนาคตหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกจะได้รับมือกับมันได้ครับนี่อ่ะวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับไปชมนะครับไปขึ้นดอยดอยปูมืนที่เชียงใหม่ครับผม ไปดูชุมชนชนเผ่าลาหูซึ่งเป็นชุมชนต้นแบบของความพอเพียงแล้ววันนี้จะรู้จักกับนักแสดงท่านหนึ่งครับน้องลิซซี่น้องลิชซี่อ,ชชอ่เพราะเขามีเชื้อสายชาวเผ่าลาหูด้วยครับผมนะว่า,าใช้ชีวิตบนดอยกันยังไงครับร้อมแล้วไปชมเลยครับ สัสดีบ้านเราสุขใดเล่าจะเท่าอยู่บ้านวันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสกับบรรยากาศและดื่มดำกับธรรมชาติท่ามกลางหมอกและควันบนยอดดอยปู่มืน่นอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่พร้อมเปิดบ้านชมวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่มีเชื้อสายชนเผ่าลาหูไปพร้อมกับเธอผู้นี้ริชชี่ออร์เนตดีคาบารสนักแสดงสาวสวยมากความสามารถเชื้อสายลาหู ผู้ที่จะมาพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสกับวิถีชีวิตชุมชนและชมความงามของธรรมชาติจากยอดดอยแห่งนี้เรื่องราวความสุขและวิถีชีวิตฉบับสวัสดีบ้านเราสุดใดเล่าจะเท่าอยู่บ้านของบ้านหลังนี้จะเป็นอย่างไรเราไปพูดคุยกับเธอผู้นี้ได้เลยครับสวัสดีครับชื่อดีจ้ามาอยู่ในบ้านแล้วนี่อารมณ์ชิวๆอยู่ในบ้านาสบายๆเป็นลูกครึ่งเป็นเซี่ยวค่ะ คือคุณย่าเป็นลูกครึ่งอังกฤษสวิตค่ะ <Ừ. S 2> แล้วก็คุณย่าก็แต่งงานกับปู่ปู่เป็นฟิลิปปินส์สเปน้ oh. แล้วก็ฝั่งคุณแม่คุณตาเป็นคนจีนค่ะแล้วก็คุณยายเป็นคนไทยที่มีเชื้อสายชนเผ่าล่างหูค่ะอ๋อคุณยายนี่เองที่อยู่ทงางเผ่าลาหู oh. เอ้าดอยปู่หมื่นอ่ะมันเป็นเป็นดอยเกี่ยวกับอะไรเป็นดอยอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะปู่หมื่นคือทวดหนูค่ะอคือสมัยที่มันมีคอมมิวนิสต์ค่ะ,คะ oh. แล้วปู่หมื่นเขาก็เป็นเหมือนผู้นําชาวบ้านที่คอยแบบ ปกป้องตรงแต่เข็บชายแดนไม่ให้แบบคอมมิวนิสต์เข้ามาแล้วเขาก็เลยรัฐบาลประทานแบบยศให้สมัยนั้นมันจะเป็นยศพันหมื่นแสนเงี้ยค่ะ<อ>แล้วเขาก็ได้ยศหมื่นมาชาวบ้านก็เลยเหมือนเรียกดอยนั้นตามผู้นําก็เลยชื่อว่าดอยปูหมื่นค่ะแล้วก็คุณยายเป็นลูกสาวของปูหมื่นค่ะ<อ>แล้วก็ตรงนั้นคือชาวบ้านเขาเรียกชนเผ่าลาหูเป็นหมู่บ้านอยู่ตรงนั้นก็เลยหนูก็เป็นเหมือนเป็นทาย,ยาทเป็นเจเนอเรชันที่4เออรุ่นที่4ใช้ชีวิตอย่างนั้น ถึงกี่ปีทุกวันนี้ก็ไปอยู่ค่ะแบบปีละครั้งเลยแต่ว่าตอนเด็กๆก็จะไปบ่อยเพราะคุณแม่กับครอบครัวคือดูแลาชาวบ้านอยู่ก็จะขึ้นไปตลอดแล้วิชี่เคยแต่งตัวแบบเขาไหมใส่ๆค่ะเพราะว่าแบบเหมือนหนูรับเสด็จตลอดตั้งแต่เด็ก ก็จะใส่ชุดทำลาหูใช่ายังมีชุดอยู่ไหมทุกวันนี้มีค่ะมีค่ะก็ใส่ใส่ใส่บ้านใส่เรื่อยๆหนูยังอยากทําแบบเอามาทําให้มันเป็นแบบสมัยใหม่เพื่อที่จะแบบชาวบ้านเขาจะได้มีรายได้ด้วยคนที่เป็นเหมือนทำเขาเรียกว่าหัตถกรรมด้านนี้แล้วก็อนุรักษ์ให้เขาแบบว่ายังรักษาแบบการผักทออะไรที่มันเป็นออริจินอลของชาวลาหูค่ะอยากทําแบบของตัวเองแล้วก็จะแบบ เหมือนให้ให้มันเข้ากับสมัยใหม่ให้คนทั่วไปใส่ได้ลิชี่พูดภาษาเขาได้ไหมาภาษาพะ w o r ะพูดได้บางคำค่ะนิดหน่อยเช่นอะไรบ้างอาม,ม่ามือจัอาม,ม่ามือจัทานข้าวไหมคะอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะชวนทานข้าวใช่ค่ะภูมิใจอะไรนบ้านเกิดเราบ้างครับเอ่อหนูชอบบรรยากาศที่นู่นค่ะเหมือนแบบ เรารู้สึกว่าเหมือนทุกคนที่นู่นเขาเป็นธรรมชาติมากๆแล้วเด็กๆหรือว่าแบบผู้ใหญ่หรือว่าทุกคนที่นั่นเขาจะแบบเหมือนพอเราอยู่ในเมืองเยอะๆพอเรากลับขึ้นไปเขาเหมือนเป็นพลังบวกให้เราอะค่ะจริงใจแล้วเขาก็แบบน่ารักมากๆทุกวันนี้ที่ลิชชี่ไปตลอดปีนึงไปทีปีไปทีมันมีการเปลี่ยนแปลงไหมถนนดีขึ้น <ừ> นิดนึงค่ะเพราะว่าแบบ เมื่อก่อนมันจะไปยากมากเหมือนตอนหนูเด็กๆคือแบบจะเป็นดินสีแดงหมดเลยลแล้วเราก็ต้องแบบเอาโฟลวิลไปล็อกล้ออะไรอย่างค่ะตอนนี้ก็ง่ายขึ้นแต่ว่าจะส่วนหนึ่งค่ะเราแบบหนูกับครอบครัวรู้สึกว่าเราไม่อยากให้เปลี่ยนทั้งหมดเพราะว่าเราแบบ<ช>อยากรักษาความธรรมชาติไว้วิถีชีวิตของเขานู่นีมนมน้มันเหมือนมันหาไม่ได้ในแบบเมืองอย<ล>่าง<ล>ค่ะก็จะมีเปลี่ยนแปลงก็แค่ถนนค่ะให้มันแบบปลอดภัยขึ้น<ล>ดีขึ้นเลยแต่ก็วิถีชีวิตเขาก็ยังเหมือนเดิมอ,อยู่อเหมือนเดิมค่ะทุกอย่างแบบ จะเป็นแบบออริจินอลเลยเวลาที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวก็จะได้สัมผัสความเป็นกันเองค่ะ mm hmm. ชาวบ้านที่แบบเขาจะแบบน่ารักเป็นธรรมชาติแล้วก็วิถีชีวิตชาวลาหูจริงๆที่เขาอยู่มาแบบดั้งเดิมเลยบ้านยังเป็นไม้ไผ่เป็นอะไรเงี้ยค่ะความพอเพียงของเขาด้วยค่ะเ mm hmm. พราะเหมือนชาวบ้านที่นั่นก็จะอยู่กับแบบธรรมชาติทุกอย่างเลยแม้กระทั่งแบบเวลาทํากับข้าวอะไรก็จะแบบใช้ใช้ต้นไผ่แบบกระบอกไม้ไผ่ mm hmm. แล้วก็แบบใส่ข้าวเข้าไปในแบบใบตองทุกอย่างจะเป็นธรรมชาติหมดเลยค่ะไฟฟ้าคือใช้พลังงานจากน้ําตกปูเหมือนปั่นค่ะ S <S <S ใช่ณตอนนี้เหรอใช่ค่ะแล,แล้วก็น้ําคือมันก็แบบมีอยู่แล้วเพราะมันเป็นต้นน้ําอยู่บนดอยอยงไงะไรเงี้ยค่ะบบเป็นธรรมาชาติบบหมดเลยบบใช่ค่ะธรรมชาติเหรอวิถีชีวิตอ,อย่างนี้อยอย่างที่ลิชซี่ว่ามันค่อนข้างจะหายากแล้วข้างบนเป็นต้นน้ำด้วยค่ะเราเรู้กว,ว่าเราต้องรักษาระบบนิเวศทุกอย่างให้มันดีเพราะไม่งั้นเดี๋ยวข้างล่างก็จะแบบมีผลกระทบความคิดดีมากเลยออกเข็นใจกันละกันด้วยนะที่นู่นก็คือเป็นแบบเขาจะปลูกชาในปัจจุบันปลูกชานะชาค่ะเมื่อก่อนตอนแรกเป็นฟิ่นค่ะ แล้วพอในหลวงราชการที่เก้าเสด็จไปท่านก็แบบประธานชาต้นแรกให้คุณตาแล้วก็เปลี่ยนบอกว่าแบบอยากให้ชาวบ้านทุกคนเปลี่ยนอาชีพเป็นแบบเปลี่ยนเป็นปลูกชาแทนเพราะว่าตอนนั้นเหมือนมีกฎหมายออกมาว่าฟินผิดกฎหมายไงครับแล้วไร่ชาที่ปลูกเขาปลูกชาพันธุ์อะไรคะชาเป็นชาพันธุ์อัดสามค่ะแต่ว่าตอนนี้เหมือนมีอาจารย์หลายคนที่เขาแบบวิจัยเขาก็บอกว่ามันเป็นชาที่แบบเกิดขึ้นในบ้านเราก็อยากให้เรียกเป็นชาไทยไปเลยค่ะดูไปมันคงจะเขียวไปเลยใช่ไหม ปปเ,ปเป็นแบบทั้งดอยเป็นแบบทุกคนปลูกชาหมดเลยค่ะชาวบ้านปลูกชาแล้วก็เก็บชาขายเป็นอาชีพหลักมีแบบโครงการหลายๆอันดอยดอยหนูก,ก็จะแบบได้ไปเหมือนเป็นชุมชนตัวอย่างที่สอนให้แบบชุมชนอื่นๆแบบทําตามอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมาดูได้ว่าว่าเราแบบมีโฮมสเตย์ยังไงชาวบ้านแบบปลูกชานู่งนี้ทำยังไงให้แบบชาวบ้านเหมือนมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนอะไรเงี้ยอืมเป็นเหมือนที่เรียนรู้ให้กับชุมชน,ชมชนอื่นด้วย<ช>มาแล้วอ่าซึมซับข้อมูลไปได้เหมือนถ้าใครที่ยังเหมือนขาดแบบ อาชีพที่มันคงเราก็เอาชาไปช่วยแล้วก็รับซื้ออะไรอย่างเงี้ยโอใช่ค่ะช่วงโควิดมีผลไหมมีในเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะเพราะว่าจริงๆแบบด้อยหนูจะแบบเน้นแบบคนที่อยากไปสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านจริงๆเลยที่เข้าไปดูเขาก็จะแบบได้ไปเก็บชาแล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมชาต้นแรกที่ในหลวงราชกที่เก้าประทานให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบ ไปอยู่กับชาวบ้านเลยว่าแบบทำกับข้าวยังไงอยู่ยังไงเพราะฉะนั้นเหมือนส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่แบบเป็นชาวต่างชาติาส่วนใหญ่แล้วพอเราปิดนูงนี้ก็เลยแบบการท่องเที่ยวก็เลยแบบหายไปนิดนึงรายได้ชาวบ้านแล้วก็ส่งออกนยคะชาชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะส่งออกนอกประเ<ร>ทศด้วย<อ>ใช่ค่ะชีวิตชีวิตชาวบ้านเขาเขาเปลี่ยนไหมช่วงโควิดเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนค่ะเพราะว่าแบบเขาก็จะอยู่แบบธรรมชาติตลอดอยู่แล้วไม่ได้แบบขึ้นเข้าเมืองอย่างเงี้ยค่ะอจอนนี้โควิดก็น่าซาแล้ว เชิญชวนหน่อยเผื่อใครอยากไปเที่ยวที่ปูมืนค่ะก็ตอนนี้นะคะก็ที่บนลอยปูมืนก็เริ่มเปิดให้กลับมาท่องเที่ยวแล้วแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนที่แบบ <Yeah. S 2> อยากจะกลับไปเหมือนแบบรีแลกซ์รับธรรมชาติอะไรอย่างนี้ก็ไปดูวิถีชีวิตน่ารักน่ารักของชาวลาหูอากาศที่แบบบริสุทธิ์นะคะแล้วก็ทุกอย่างยังเป็นธรรมชาติมากๆค่ะทั้งแบบสิ่งแวดลอ้อมแล้วก็คนด้วยใครอยากไปแบบว่า,วาเติมพลาังงานให้แบบชีวิตเองก็ไปได้นะคะไปสัมผัสรอยยิ้มของ น้องชาวลาหูบ<ช>ยิ้มแบบเปิดใจอ่ะยิ้มแบบต้อนรับนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยงั้นไม,มตรีจิตที่ดีที่เชียงใหม่ก็มีดอยเยอะค่ะดอยข้างเคียงก็เยอะมากๆแล้วตอนนี้ก็หนูก็มีแบบเอาชาวอะไรไปแบบให้แจกจ่ายให้ดอยหลายๆดอยที่เขาแบบว่าตอนแรกทำได้เรื่อ,อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็ไปเที่ยวเยี่ยมชมได้หมดทุกดอยเลยรอบๆบแล้วก็มีแบบธรรมชาติที่นู่นก็ยังเป็นธรรมชาติมากๆทุกที่เลยสวยงามอยู่ก็ไปเที่ยวกันเยอะๆเที่ยวแบบในไทยค่ะช่วยกันทุกคนจะได้แบบ เหมือนเติมพลังแล้วก็ไม่เครียดด้วยอยากพัฒนาหมู่บ้านอะไรเพิ่มเติมไหมลูกตอนนี้ที่พัฒนาก็มีร่วมกับแบบมีมอชอรค่ะมหาวิทยาลัยเชียงใหม,ม่เข้ามาช่วยพัฒนาแต่ก็จะแบบพัฒนาในเรื่องของท่องเที่ยวแล้วก็ให้ความรู้ชาวบ้านคือไม่ได้เปลี่ยนอะไรเขาอะค่ะแต่ว่าทําให้เหมือนตอนนี้ด้วยโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้ความรู้เขาเรื่องแบบการแบบดูแลนะักท่องเที่ยวให้ปลอดภยัยความสะอาดอะไรเงี้ยค่ะแต่วิถีชีวิตทุกอย่างมันก็ยังต้องแบบ คงเดิมใช่ค่ะวิถีชีวิตคงเดิมแต่ว่าปรับเปลี่ยนให้เท่ากับเหตุการณ์สถานการณ์ปัจจุบันบ้านเมืองความสุขของการอยู่บ้านของที่คืออะไรคะมันคือธรรมชาติแล้วแบบเหมือนเราตื่นมาทุกอย่างมันไม่วุ่นวายอากาศก็ดีชาวบ้านทุกคนก็แบบน่ารักไม่ว่าจะกินอยู่ใช้อะไรคือทุกคนเหมือนอยู่เป็นครอบครัวไปหมดเลยองค่ะแล้วก็แบ่งกันผลไม้ทุกอย่างทุกต้นในนั้นก็กินได้หมดเหมือนแบบชีวิตทุกอย่างมันเหมือนมันมีแค่นี้แล้วเวลาเราอยู่ที่นั่นเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วชีวิตคนเรามันก็แแค่่นีี้ทบบ ใช้ชีวิตมันไม่ได้ต้องการเลยมากมายหนูเคยคิดตอนเด็กๆว่าแบบอยากแบบอยู่แบบนี้ไปเลยแล้วก็เหมือนนูมีนาที่เขาแบบเป็นมิชชันนารีอะค่ะแล้วเขาก็ปลูกข้าวเองเลี้ยงสัตว์เลี้ยงทุกอย่างเองในแบบบริเวณของตัวเองแล้วแค่นั้นเขาก็อยู่ได้แล้วลเขาก็ดูแลเด็กๆอะไรอย่างี้แล้วก็ชอบแบบนั้นความสุขก็อยู่ร,บรอบๆตัวเรานะสุขที่เรามีสุขที่เราเห็นสุขที่เราเป็นสุขที่เราทำ แค่นี้ก็มีความสุขง่ายๆบางทีนะสุขแต่เล่าเท่าอยู่บ้านเราครับผมนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณน้องลิชชี่้วยนะครับขอบคุณครับอย่างที่คุณริชชี่ได้ว่าไว้แท้จริงแล้วความสุขของชีวิตคนเราก็ไม่ต้องการอะไรมากกว่าการมีชีวิตที่เรียบง่ายและพอใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่ก็เท่านั้น ดังเรื่องราวชีวิตของพี่น้องชาวชนเผ่าละหูที่สะท้อนออกมาเป็นภาพแห่งรอยยิ้มและความสุขในวันนี้ช่วงสวัสดีบ้านเราสุขใดเล่าจะเท่าอยู่บ้านสำหรับวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมสำหรับโครงการดีๆไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับรจ